สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิด ดวงประจำวันเกิดกันนะคะสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ เรามาถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์กันแล้วนะคะ ประจำปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ตัวเลขนำโชคเลขอะไรนะคะ เลขนำโชคที่มาดามให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์ 99732 นะคะ มาดูก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะการงานของคุณจะเป็นอย่างไรเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์เองเนี่ย ให้ระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากการที่อารมณ์ขี้เหวี่ยงขี้วีนขี้น้อยใจหรือบางทีคุณอาจที่จะถูกผู้หลักผู้ใหญ่มีกฎเกณฑ์ตั้งกฎตั้งระเบียบกับคุณมากเกินไปแล้วรู้สึกน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นแล้วจะส่งผลทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มมีปัญหากับผู้ใหญ่แล้วจะทำให้เราอยากออกจากงานนะคะบางคนก็อยากออกจากงานหรือเป็นช่วงของการที่สำหรับบางคนก็เป็นช่วงของการที่เรียกว่าผู้ใหญ่หยิบยื่นงานยากงานลำบากงานท้าทายความสามารถมาให้คุณนะคะให้คุณทดลองทำหรือว่าให้คุณเนี่ยเป็นคนแก้ไขปัญหาต่างๆเพราะเขามองว่าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนมีความสามารถแต่อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจว่าทำไมงานยากงานลำบากส่งมาให้เรางานง่ายๆงานสบายๆทำไมคนอื่นได้รับแต่บอกก่อนนะคะว่าถ้าคุณสามารถทำตรงนี้ได้และข้ามผ่านตรงนี้ได้ผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนคุณนะเพราะว่าผู้ใหญ่ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือหัวหน้าการของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีกฎมีระเบียบเจ้ายศเจ้าอย่างสักนิดนึงดังนั้นถ้าเขาจะพิจารณาใครสักคนหนึ่งหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เขาดูจากผลงานมากกว่าความเสน่หาดังนั้นถ้าคุณมีผลงานออกมามากๆแล้วก็สามารถทำงานที่เขามอบหมายให้ได้อย่างประสบความสำเร็จ ไม่ว่าใครจะไปยุแย่ยังไงก็ไม่สามารถยุแย่ได้สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์เองก็ต้องกระตือรือร้นให้มาก ยิ่งกระตือรือร้นมาก ยิ่งเป็นผลดีกับคุณ มาดูถึงเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เองนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่ารายได้เข้ามา จากชื่อเสียงจากความสามารถของคุณ ยิ่งถ้าคุณมีความสามารถมาก มีชื่อเสียงมากนะคะ หรือว่าอาจที่จะเขาเรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเยอะๆ คุณก็มีเกณฑ์ของการได้รายได้มากเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณทำชื่อเสียมากกว่าชื่อเสียง คุณก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ารายได้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์เองคุณเป็นคนที่โชคดีนะ การเงินไม่ขาดมือแต่ไม่เหลือเก็บ นะคะ เพราะว่าเวลามีรายรับเข้ามารายจ่ายก็จะตามมาติดๆด้วยเช่นกัน อาจจะหมดรายจ่ายไปกับคนรัก หมดรายจ่ายไปกับ คนรักคนในครอบครัวหรือว่าบุตรหลานได้นะคะ ช่วงนี้ผู้การเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์เองนะคะ แลดูเครียดและค่อนข้างที่จะเครียดมาก เพราะว่าถึงแม้จะมีรายรับเข้ามาแบบไม่ขาดมือ หรือการเงินไม่ขาดมือก็จริงแต่คุณไม่เหลือเก็บ มันจึงส่งผลทำให้คุณมีความรู้สึกเครียดนะว่ารายจ่ายมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ นี่มาดูถึงเรื่อง ความรักสำหรับคนโสดกันก่อนนะ ความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่าจะพบคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่า หรือมีนิสัยของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนค่อนข้างที่จะศักดิ์ศรีเยอะ อีโก้สูงสักนิดนึง แต่ว่า ถ้าเกิดว่า เราได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขา หรือว่าได้พบพูดคุยกัน เขา หรือว่าเอาอกเอาใจเขาดีๆนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าเขาเนี่ยจะสามารถ support ชีวิตเราได้ จะเจอคนที่ดูดีมีฐานะเลยทีเดียว แต่เป็นคนค่อนข้างที่จะชอบบงการชีวิตเรานะ ไม่ชอบให้เราไปออกคำสั่ง หรือไม่ชอบให้เราไปทำอะไรที่ในแนวที่ว่าเรียกว่าอยากที่จะมาเป็นใหญ่เหนือเขา เขาไม่ชอบ แต่ถ้าเราหยวนหยวนยอมยอมทำตัวคล้อยตาม เขาจะชอบแบบนั้นมากกว่านะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังเรื่องคำพูดนะ คำพูดที่ไม่ค่อยได้ระมัดระวังเนี่ย จะทำให้คู่ครองของคุณค่อยๆเปลี่ยนใจไปจากคุณได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์เองให้ระมัดระวังคำพูดให้มากๆ บางทีคุณพูดอาจจะคิดว่า ก็เมื่อก่อนพูดได้ไม่เห็นจะเป็นไร แต่การที่เราพูดได้มาเมื่อก่อนเนี่ย มันอาจจะเป็นการที่เก็บสะสมอยู่ แล้วพอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ของคนเราอ่ะ พอเก็บสะสมอะไรไปนานๆ มันเหมือนเติมน้ำที่เต็มแก้ว พอมันเต็มแก้วมันล้นแล้วเนี่ย เขาไม่ทนต่อแล้วนะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องคำพูดด้วย มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ใครที่กินเก่งก็ระวังเรื่องการเป็นโรคอ้วน แต่ใครที่กินแล้วไม่อ้วนก็ให้ระวังไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องความจำด้วยนะสำหรับใครที่50อัพ ได้หน้าลืมหลังความจำเริ่มเลอะเลือนแล้วนะคะ ผู้หญิงก็ให้ระวังเรื่องทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ ระวังการเป็นงอกเป็นเนื้องอกเป็นซีสต์นะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ระบบความจำ แล้วก็ ช่องปากนะคะ การกินแล้วสำลักง่าย หรืออาจที่จะมีกลิ่นปาก หรืออาจที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไอมีเสมหะ เจ็บคอได้นะคะ มาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง เขาบอกโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์เองมาจากเซนส์ของคุณ เป็นช่วงของการที่มีเซนส์แรงเลยทีเดียว ถ้ารู้สึกว่างวดนี้จะมีโชคให้ซื้อไปเลย แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่มีโชคอย่าซื้อนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไปขัดลาภคนอื่นได้ เพราะว่าเซนส์จะบอกคุณเองว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีโชคซื้อไปได้เลย อาจจะเป็นตัวเลขที่มาดามให้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเลขที่มาจากเซนส์ของคุณก็ได้นะคะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามค่ะ สวัสดีค่ะ